ตุ๋นกะหล่ำปียัดไส้นะครับ นี่นะครับ หอมหอมเปื่อยนุ่มกันเลยนะครับ แบบนี้นี่นะครับก็เป็นกะหล่ำปีนะครับ ใช้ลูกกำลังไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับกะหล่ำปีก็วันนี้ใช้ ห้าหัว ก็เลือกซื้อที่หนักๆนะครับ ถ้าหนักๆเนี่ยแน่นๆอย่างนี้นะคือกะหล่ำปีของใหม่อ่าของใหม่ถ้าเกิดว่าเบาๆก็คือว่าเก่าแล้ว ซื้อมาแล้วก็ไปล้างน้ำสะอาดนะครับ เสร็จแล้วก็เอาออก เอาออกสักสองชั้น อืมไม่เอาเราออกเสร็จแล้วมาผ่านะครับผ่าไม่ต้องขาด ผ่าแฉก อืมเรียบร้อยแล้วก็เอาไปคว่ำเลยนะครับ คว่ำใส่แช่น้ำไว้ ช่วงรอกระหล่ำปีแช่น้ำนะครับ เราก็จะมาทำไส้นะครับทำเครื่อง นี่นะครับ กระเทียม พริกไทย รากผักชี ก็จะ ตัดเอาออกมานิดหน่อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะใส่ในน้ำซุป อ่าเสร็จแล้วเราก็จะใส่หมูลงไปหมูสับนะครับ เป็นหมูสับ นี่ แล้วก็จะมีเห็ดหูหนูนะครับ เห็ดหูหนูดำ แครอทนะครับแครอทหั่นเตาเล็ก ซอสปรุงรสฝาเขียว สองช้อน เสร็จแล้วก็ ใช้วิธีโขลกนะครับนวดไป นวดให้เขานุ่มเลยนะครับ นี่นะครับโขลกให้เหนียวเลยนะครับเนี่ยเหนียวหนึบเลยแบบนี้ใช้ได้แล้ว กะหล่ำปีนี่ก็แช่น้ำได้ครึ่งชั่วโมงนะครับนี่นะครับเขาบานแบบนี้เลยเราก็จะมา เอาไส้เขาออกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะยัดไส้ไม่ได้ เอาแกนกลางเขาออกเดี๋ยวจะแยะแงะออกใช้วิธีนี่นะครับ ตรงนี้เราเอาออกไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ เอาไปทำ กะหล่ำปีผัดน้ำปลาก็ได้ นี่ โอ้โหแน่นมากนะครับของใหม่นะครับ เปิดก่อนเปิดก่อนนี่ เดี๋ยวเราก็แงะเขาออกมาแบบนี้เนี่ยใช้ช้อนครับ ออกมาเลย อืมของใหม่อีกนะครับแน่นโอ้โห นี่ ปึ๊บ อืม ล้วงมาเลย นี่ นี่นะครับกว่าจะคว้านได้แต่ละอันนี้ก็ ใช้พลังงานน่าดูนะครับทุลักทุเลมาก นี่นะครับคว้านเสร็จแล้วก็มาแช่น้ำนะครับแช่น้ำอีก นี่ นี่นะครับเขามาแบบนี้เลยเดี๋ยวเราก็ยัดไส้เข้าไปข้างในนี่นะครับไส้ที่แกะมาก็ไม่ได้เอาไปทิ้งนะครับเดี๋ยวก็เอาไปผัดผักได้ผัดกะหล่ำปีได้นะครับ ต่อไปเราก็จะมายัดไส้กัน ยัดเข้าไปให้แน่นๆเลยนะครับ นี่ ให้แบบแน่นๆล้นๆทะลักทะลักกันไปเลย มีพื้นที่หน่อยเดียวโถ่เอ้ย นี่นะครับก็ไส้นี่ยัดใส่ในกะหล่ำปีเรียบร้อยแล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะไปต้มกันเลยนะครับ ก็จะต้มด้วยหม้อสตูสแตนเลสเตาหัวม้าลายนะครับก็เป็นขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบหกเซนติเมตรนะครับนี่ใส่น้ำลงไปแล้วก็ใส่ลงไปเลย นี่ ตุ้ม ตุ้ม นี่นะครับหม้อสตูขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบหกเซนติเมตรนะครับวันนี้ผมใส่กะหล่ำปีไปห้าลูกนะครับแต่จริงๆแล้วใส่ได้ถึงสิบลูกเลยนะครับและนี่ก็เป็น สามเกลอนะครับที่เราโขลกไปแล้ว ใส่ลงไป เกลือ น้ำตาลกรวด ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว หอมใหญ่นี่ก็จะเพิ่มความหอมหวานของน้ำซุปด้วยนะครับใส่ลงไป ตุ๋นไฟอ่อนหนึ่งชั่วโมง ครบเวลาแล้วนะครับ ฮึบ แน่ ตุ๋นไฟอ่อนนะครับน้ำใสๆนี่นะครับ ห้าลูกนะครับกะหล่ำปีห้าลูกแบบว่าไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับก็กดลงไปนี่ยังใส่ได้อีกประมาณห้าลูกเลยนะครับนี่นะครับหม้อเขาใหญ่มากเลยนะครับอ่ะแล้วก็ใส่ ผักชี นี่แล้วก็กดให้จม โอเค แบบนี้นะครับก็พอแล้วนะครับตักใส่ชามได้เลย ก็เราจะกินทีละลูกทีละ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเค ตุ๋นกะหล่ำปียัดไส้ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับนี่นะครับมาดูนะครับความนุ่มเปื่อยของเขาไม่นุ่มได้ไงนะครับก็ หนึ่งชั่วโมง นี่ ชิวๆเลย นี่ อืม นี่นะครับดูไส้ มา ร้อนๆเป่าก่อน อืม ไปครับไปครับไปครับ